ที่ตลาดมูเซอร์กันนะคะ มีผลไม้ มีแคบหมู มีของกินมากมายเลยนะคะ ก็อย่างที่คิดหมดไปอีก เห็นแล้วก็อดที่จะซื้อไม่ได้นะคะ นี่ บอกว่าจะไม่ซื้ออะไรนะคะ แต่ว่าพลุงพลังเลย อ่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ หลังจากที่เราไปเช็คอินที่โรงแรมกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ณ ตอนนี้เรากำลังจะมุ่งหน้าไปที่วัดพระบรมธาตุ ซึ่งเป็นที่ประดิษฐานขององค์หลวงพ่อทันใจนะคะ องค์หลวงพ่อทันใจเนี่ยเป็นที่เคารพและศรัทธาของประชาชนเป็นอย่างมากเลยนะคะ ในเรื่องความ เอ่อ ขอพร การขอพรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน เรื่องความรัก เรื่อง เอ่อ สุขภาพนะคะ ถ้าใครขอพรสำเร็จแล้วเนี่ย ก็มักจะนำ เอ่อ ผลไม้ไข่ต้มมาถวายท่านนะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญเนี่ย เป็นข้อห้ามก็คือท่านจะ จะไม่ให้นำเนื้อสัตว์มาถวายนะคะ เป็นข้อห้ามของ ของทางวัดเลยนะคะ แล้วก็ประวัติองค์หลวงพ่อทันใจนะคะ มีประวัติว่า เอ่อ หลวงพ่อเนี่ย เจ้าอาวาสองค์เก่าอะค่ะ มีความประสงค์ที่จะสร้างพระพุทธรูปขึ้นมาหนึ่งองค์ ก็ด้วยความร่วมแรงร่วมใจของชาวบ้านนะคะ ที่จะสร้างพระพุทธรูปองค์นี้นะคะ ก็ช่วยกันก่อพระพุทธรูปเนี่ยให้สำเร็จภายในหนึ่งวันกับอีกหนึ่งคืนนะคะ โดยความศรัทธาของชาวบ้านก็เลยได้ชื่อว่าเป็น เอ่อ พระเจ้าทันใจอะค่ะ เพราะว่าทำเสร็จเร็วทันใจ ก็ต่อมานะคะ ก็ญาติโยมเวลามาตั้งจิตอธิษฐานขออะไรนะคะ ก็จะสำเร็จตามความปรารถนานะคะ นอกจากนี้นะคะ ภายในวัดนะคะ ยังมีองค์ เอ่อ เจดีย์ชเวดากองเป็นองค์จำลองนะคะ ซึ่งหลวงพ่อองค์ก่อนท่านก็ได้ไปที่ประเทศพม่านะคะ แล้วก็เกิดความเคารพนับถือนะคะ ก็เลยนำมาสร้างไว้ที่วัดพระบรมธาตุแห่งนี้ด้วยนะคะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ข้างใน องค์หลวงพ่อทันใจนะคะ ตอนนี้ข้างในก็มีการปฏิบูรณะสังขรณ์นะคะ ศาลาที่ประดิษฐานองค์หลวงพ่อทันใจอยู่นะคะ ตรงส่วนนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่ให้จุดธูปเทียนบูชาก่อนที่จะเข้าไปในวิหารขององค์หลวงพ่อทันใจนะคะ เมื่อสักครู่นะคะเราก็ได้เข้าไปกราบขอพร องค์หลวงพ่อทันใจกันแล้วนะคะ แต่ว่าข้างในนะคะก็อาจจะไม่ค่อยได้รับความสะดวกนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีการซ่อมแซมหลังคาและฝ้าในวิหารขององค์หลวงพ่อนะคะ ข้างหลังนะคะที่ท่านเห็นนะคะก็เป็นองค์จำลองของเจดีย์ชเวดากองที่ประเทศพม่านะคะ ซึ่งหลวงพ่อองค์ก่อนนะคะ ท่านได้เกิดความศรัทธานะคะ และได้จำลองมาสร้างที่วัดพระบรมธาตุในที่แห่งนี้นะคะ เพื่อให้ประชาชนได้มาสักการะบูชากราบไหว้ขอพรกันนะคะ โดยที่ไม่ต้องเดินทางไปถึงประเทศพม่าค่ะ เดี๋ยวตามหญิงพิชญ์ขึ้นไปเที่ยวข้างบนกันเลยนะคะ ก็จะมีบันไดเดินขึ้นไปเพื่อจะขึ้นไปสักการะพระพุทธรูปที่อยู่ข้างบนนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศรอบๆ อันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปข้างบนนะคะ ไม่รู้ว่ากี่ขั้นนะคะ เดี๋ยวจะลองนับดูนะ นับได้ แปดสิบแปด ช่องนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ค่ะ แปดสิบแปด ขั้น แต่ก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะนับได้ เหมือนหญิงพี่หรือเปล่านะคะ อันนี้นะคะ พอเราขึ้น มาถึงข้างบนนะคะ ก็จะเป็นพระพุทธรูป ที่ประดิษฐานอยู่ตรงนี้ สามองค์นะคะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่เขื่อนภูมิพลนะคะ เขื่อนภูมิพลเป็นเขื่อนคอนกรีต ที่เป็นแนวโค้งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะคะ เรามาชมความงามของเขื่อนกันนะคะ ถ้าใครมาที่จังหวัดตากนะคะ เราไม่ได้มาเที่ยวชมเขื่อนภูมิพลเนี่ยถือว่าเหมือนมาไม่ถึงนะคะ เพราะว่าเราจะได้มาชมความ งามและความยิ่งใหญ่ เขื่อนของพ่อของเราค่ะ วันนี้แลดูเหมือนว่าน้ำจะน้อยนะคะ อาจจะ เป็นเพราะว่าปริมาณน้ำฝนที่ น่าจะตกน้อยหรือเปล่า ข้างล่างนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเดินลงไป ท้ายเขื่อนนะคะ เพื่อที่จะ ไปล่องเรือนะคะ ชมทัศนียภาพบริเวณอ่างเก็บน้ำเขื่อนภูมิพล ก็จะมี พาไปเที่ยวเกาะวาเลนไทน์วัดถ้ำโยคีนะคะ แล้วก็อีก สองสามที่ แล้วก็ ตรงบริเวณด้านหน้าผานะคะ เขาก็จะมีรูป หล่อนะคะของเกจิอาจารย์ ที่เป็นที่เคารพศรัทธานะคะ ไว้ให้ประชาชนได้เคารพบูชาด้วยนะคะ นี่นะคะ มีทั้งครูบาชัยยะวงศาพัฒนานะคะ วัดพระบาทห้วยต้ม จังหวัดลำพูนนะคะ ครูบาศรีวิชัย สิริวิชโยนะคะ วัดบ้านปาง จังหวัดลำพูน แล้วก็ จะเป็นพระอาจารย์มั่นนะคะ ภูริทัตโต วัดป่าสุทธาวาส จังหวัดสกลนครนะคะ นี่ ส่วน เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปนะคะ เราก็จะเจอ รูปหล่อขององค์ หลวงพ่อโตนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะคะ วัดระฆังโฆสิตาราม และตรงนี้นะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะ วัดช้างให้ จังหวัดปัตตานีค่ะ ก็มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็ได้ครบ ทั้งชมทัศนียภาพแล้วก็ได้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยนะคะ ที่เราเคารพนับถือนะคะ